กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา แสดงวิธีการทำงานของ GBU57 ระหว่างที่มันพุ่งทะยานเข้าใส่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่าน ฟอร์โด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 26 มิถุนายน 2025 ในช่วงบ่ายวันนี้ครับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้มีการอธิบายและเปิดเผยคลิปภาพ การทำงานของระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์หรือ GBU57 ที่เครื่องบินรบเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา B2 Spirit ได้นำระเบิดชนิดนี้ไปทำการโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านในเมืองกอม สถานีวิจัยนิวเคลียร์ฟอร์โด การอธิบายการทำงานของ GBU57 ในครั้งนี้คงจะมีสาเหตุมาจาก หลายคนได้มีการตั้งข้อสงสัยครับว่าการที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้นำระเบิด GBU57 หรือ Bunker Buster ไปทำการโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่าน ในวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมานั้น การโจมตีในครั้งนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ เนื่องจากไม่มีคลิปภาพใดๆที่มีความชัดเจนพอที่จะทำให้คลายความสงสัย ว่าการโจมตีได้สร้างความเสียหายหรือทำให้สถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่านฟอร์โดถูกทำลายหรือไม่ จากการที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้มีการโพสต์ข้อความในช่องทาง X ว่ามีสำนักข่าวบางแห่งได้บอกว่าการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานั้น ดูเหมือนว่าไม่สามารถทำลายสถานีวิจัยนิวเคลียร์ฟอร์โดในเมืองกอมประเทศอิหร่านได้ ดังนั้นทรัมป์จึงได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่านักข่าวและสำนักข่าวเหล่านั้นได้มีการสร้าง Fake News นอกจากนั้นยังไม่พอทรัมป์ยังได้เสนอให้มีการปลดนักข่าวเหล่านั้นออกจากการทำงานในสถานีข่าว เนื่องจากได้นำเสนอ Fake News หรือว่าข่าวเท็จ ดังนั้นในวันนี้ 26 มิถุนายน 2025 ทรัมป์ได้ประกาศล่วงหน้าว่าในช่วงเช้าของวันนี้จะให้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้มาแถลงการถึงการปฏิบัติภารกิจโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่านฟอร์โดและพื้นที่อื่นๆ ระหว่างการอธิบายการทำงานของ GBU57 หรือว่า Bunker Buster เจ้าหน้าที่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการอธิบายการทำงานของ GBU57 ได้บอกว่าสำหรับ GBU57 นั้นมันไม่เหมือนกับระเบิดพื้นผิวทั่วๆไป คุณไม่เห็นการระเบิดที่กระจายไปรอบๆเพราะว่า ระเบิดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มันฝังลึกลงไป จากนั้นมันก็ระเบิด นี่คือการทำงานของ GBU57 ครับมันพุ่งทะยานลงไป เมื่อมันเจาะลงไปใต้ดินแล้วมันก็ระเบิดครับ ตามการรายงานนี้ได้ระบุว่า กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้มีการใช้ GBU57 จำนวน 6 ลูก โจมตีเข้าไปยังสถานีวิจัยนิวเคลียร์ฟอร์โดในเมืองกอมประเทศอิหร่าน ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเฮกเซตได้ออกมายืนยันว่า เวลานี้สถานีวิจัยนิวเคลียร์ฟอร์โดถูกทำลายแล้ว ไม่มีใครอยู่ในฟอร์โดและตอนนี้ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกทำลายและมันพังทลาย เฮกเซตได้บอกว่าให้คุณเลือกคำที่คุณชอบได้เลยหมายความว่าจะเลือกคำว่าถูกทำลายหรือพังทลายก็ได้ให้เลือกเอาว่าจะเอาคำไหน และเฮกเซตได้บอกว่าการที่มีการรายงานว่าข่าวกรองของสหรัฐรั่วไหลนั้นก็เพราะว่า มีบางคนต้องการที่จะอธิบายว่าการโจมตีสถานีนิวเคลียร์อิหร่านนั้นเป็นความล้มเหลว นอกจากนี้เฮกเซตยังได้บอกด้วยว่า นักบินที่นำเครื่องบิน B-2 Spirit ติดตั้ง GBU-57 ไปทำการโจมตีสถานีนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้น ในจังหวะที่เขาได้ ปล่อยระเบิด GBU-57 เข้าใส่พื้นที่เป้าหมายฟอร์โด นักบินคนนั้นได้บอกว่ามันเป็นการระเบิดที่สว่างที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น ครับในวันนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ การเข้าโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้ง 3 แห่งและสถานีวิจัยนิวเคลียร์ทั้ง 3 แห่งนั้น ก็ถูกทำลายไปแล้วใช้การไม่ได้แล้วสำหรับสถานีวิจัยนิวเคลียร์ฟอร์โดนั้นตามการรายงานล่าสุดวันนี้ มีการรายงานว่า อิหร่านได้นำปูนซีเมนต์คอนกรีตไปทำการเทปิดทางเข้า เทปิดบริเวณที่เป็นหลุมเป็นรูจากการที่ GBU-57 ของสหรัฐอเมริกา ได้พุ่งทะยานเข้าใส่และทำให้มันได้รับความเสียหาย การที่นำปูนซีเมนต์ไปปิด หรือว่านำคอนกรีตไปปิดไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรรั่วไหลออกมาหรือไม่ถึงได้มีการนำปูนซีเมนต์ไปปิด อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามีการนำปูนซีเมนต์ไปปิด หรือว่านำคอนกรีตไปเทปิดหลุมตรงนั้น นั่นก็อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่า ไม่มีใครสามารถเข้าไปที่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ใต้ดินได้อีกต่อไป แหล่งข่าวของอิสราเอลได้รายงานด้วยครับว่ามีการยืนยันด้วยภาพถ่ายทางอากาศ บริเวณสถานีวิจัยนิวเคลียร์นาตันส์ซึ่งก็ถูกกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเขาทำการโจมตีด้วย ในวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งในตอนแรกมีการเปิดเผยภาพถ่ายทางอากาศจากดาวเทียมเม็กซา มีรูขนาดใหญ่หนึ่งรูที่เป็นรูที่เกิดจาก GBU57 พุ่งทะยานเข้าใส่ในพื้นที่สถานีวิจัยนิวเคลียร์นาตันส์ และเมื่อวานนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าบริเวณสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีวิจัยนิวเคลียร์นาตันส์ ก็ถูกโจมตีด้วย มันเป็นโครงสร้างใต้ดินที่สร้างไว้บนภูเขาใกล้ๆกับนาตันส์ ก็ไม่มีการรายงานรายละเอียดครับว่าสถานที่ตรงนี้ที่ถูกโจมตีนั้นมันคืออะไร ในช่วงสายๆของวันนี้ 26 มิถุนายน 2025 แหล่งข่าวในอิหร่านได้รายงานว่า มีการระเบิดเกิดขึ้น ในพื้นที่ฐานมิสไซล์ของอิหร่าน ที่ตั้งอยู่ในเมืองโคเมอิน พื้นที่ตอนกลางของอิหร่าน ไม่มีการรายงานว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดนั้นเกิดจากเหตุใด ทำไมฐานมิสไซล์แห่งนี้จึงเกิดการระเบิด ในวันนี้ 26 มิถุนายน 2025 ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์ อาลี คาเมนีอี ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอที่ได้บันทึกเอาไว้ เป็นการบันทึกเอาไว้แล้วนำมาเสนอรายงานในช่องข่าวทีวีในอิหร่านครับ เนื้อหาสาระที่สำคัญอาลี คาเมนีอีได้บอกว่า การที่สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมในการทำสงครามก็เพราะว่า สหรัฐอเมริกากลัวว่า อิสราเอลอาจจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แบบ และได้บอกด้วยว่าระบอบไซออนนิสต์เกือบจะล่มสลายภายใต้การโจมตีจากอิหร่าน และในครั้งนี้สาธารณรัฐอิสลามก็ได้ตบไปที่ใบหน้าของสหรัฐอเมริกา นั่นก็เป็นคำประกาศจากอาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านครับ เป็นการประกาศตามแนวทางและตามความเข้าใจของผู้นำ ส่วนกองทัพอิหร่านก็เริ่มมีการเปิดเผยรายชื่อบุคลากรคนสำคัญทางทหารของกองทัพอิหร่านและ IRGC จากการที่ถูกอิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่ ศูนย์บัญชาการสำนักงานใหญ่และอาคารต่างๆที่เป็นของ IRGC ในช่วงสงคราม 12 วันที่ผ่านมาครับ อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่มากกว่า 10 พื้นที่อาคารสำนักงานของ IRGC แต่ว่า ทางอิหร่านกองทัพอิหร่าน IRGC เพิ่งจะเริ่มมีการเปิดเผย เฉพาะจุดเดียวที่อิสราเอลโจมตีเข้าใส่ครับ และ IRGC ค่อนข้างที่จะมีการสูญเสียบุคลากรคนสำคัญทางทหารและเจ้าหน้าที่ในระดับต่างๆเป็นจำนวนมาก คาดว่าถ้าอิหร่านจะเปิดเผยก็คงจะมีการค่อยๆเปิดเผยในภายหลังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ